สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำสะตอผัดพริกแกงใส่หมูสามชั้นกันนะคะ นำสะตอมาแกะเอาแต่เม็ด จากนั้นนำมาผ่าครึ่ง เสร็จแล้วให้นำไปล้างให้สะอาด หั่นหมูสามชั้นให้เป็นชิ้นพอดีคำ พริกแดงนำไปล้างให้สะอาดแล้วนำมาหั่นยาว เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันมะกอกลงไปเล็กน้อย ตามด้วยหมูสามชั้นที่เราหั่นไว้นำลงไปผัดให้หอม เมื่อหมูสามชั้นเริ่มสุกให้ใส่พริกแกงลงไปมากน้อยแล้วแต่ชอบ ผัดให้พริกแกงละลาย เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ใส่พริกแดงที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว ผัดให้น้ำตาลมะพร้าวละลาย จากนั้นใส่สะตอลงไป ผัดสะตอจนใกล้สุกโดยใช้ไฟกลาง เพิ่มรสชาติด้วยน้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ชิมให้ได้รสชาติที่ชอบ พริกแกงสำเร็จรูปมีรสชาติเค็มอยู่แล้วจึงไม่ต้องใส่น้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวนะคะ สะตอผัดพริกแกงใส่หมูสามชั้นทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ